สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุภาวีคงอยู่นาม
ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัชนก คำรหัส
ดิฉันชื่อเด็กหญิงภาวดีประดับทอง
ผมชื่อเด็กชายปริญญา อินทร
กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอเทียนหอมค่ะ มีค่ะช้อนค่ะ 3 แม่พิมพ์ 4 เทียนเจล 5 สีผสมอาหาร 6 ไส้เทียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ เปิดไฟให้กระทะร้อนนะคะ แล้วก็นำเทียนเจลใส่ลงในกระทะ รอให้เทียนเจลละลายนะคะ
อ่ะพูดต่อ
แล้วเราก็เอาเทียนเจลที่ละลายใส่ลงแม่พิมพ์ค่ะ เราสามารถเอาเทียนเจลใส่สีผสมอาหารสีใดก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากได้สีชมพูนะคะ ก็นำสีผสมอาหารใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นคนให้ทั่วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ไส้เทียนลงไปค่ะ พอเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้เทียนเจลหอมแบบนี้ค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับนะคะนำไปสร้างรายได้ให้กับตนเอง
สามารถนำไปให้คนที่เรารักได้ค่ะ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สร้างบรรยากาศให้บ้านให้หอมสดชื่นได้ครับ
ได้ความคิดสร้างสรรค์
ฝึกความประณีตค่ะ
ฝึกสมาธิค่ะ
ฝึกความมีน้ำใจที่ได้ของผู้อื่นครับ